งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันก็ได้เนาะ
ได้ได้หมดแหละพี่คุยได้หมดแหละ
ได้ ไปคุยที่ไหนดีโรงพักไหม
ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องมาติดเล่นหรอก
ไปที่โรงพักไหม
อืม
เดี๋ยวไปคุยที่โรงพักเนาะ
ไปคุยทำบ้าเลยไปโรงพักทำบ้า
แล้วไปคุยในไหนล่ะในห้องนี่เจ๊หรือว่ายังไง ไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกัน
เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย โอเค เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะฟอร์ด
เอามาแล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่เธอทำแบบนี้ไม่ได้เรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยอ่ะแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วเธอก็มาติดเล่นเหมือนเราเป็นแฟนกัน
ไม่เล่นไม่เล่น
เออมันทำไม่ได้
โอเคเจ๊เจอกันครับ
เออเคลียร์ให้มันรู้เรื่องก่อนแล้วค่อยจะจะมาเล่นจะอะไรอ่ะให้มันอยู่ในฐานะที่มัน
ไปละ อ่ะอ่ะถ้าถ้าสมมติว่าเคลียร์รู้ถ้าถ้าเคลียร์รู้เรื่องทำได้ไหมแบบเนี้ย
อาคนถ้าเป็นแฟนกันมันก็มันก็ได้มันก็หยอกกันได้แต่ว่ามันตอนเนี้ยเธอไม่เคลียร์สิ่งที่มันมีปัญหาเลยแล้วเธอก็เนี่ย
อืม โอเคโอเค
ชอบข้ามช็อตอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ข้ามขั้นไปเลยได้ไหมหรือว่ายังไงไม่ต้องอันนี้แล้ว
แค่นี้แหละแค่นี้แหละลงไปเถอะไป แค่นี้
โอเค
โอเค อืม อืม ไม่เข้าใจอ่ะนางไม่เข้าใจอ่ะ นางไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดอ่ะ <laughs> นางไม่เข้าใจอ่ะแล้วก็เป็นเหมือนเดิมแหละกลับไปก็เป็นเหมือนเดิมถ้าเป็นแบบเนี้ย รู้เลยรู้แกมันแก้วเลย อืม กลับไปก็เป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิมแน่ๆ เป็นเหมือนเดิมแน่ๆเชื่อฉันสิ เชื่อป่ะ เออ เป็นเหมือนเดิมอ่ะใครที่ฟังสิ่งที่ดิฉันพูดแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดูอยู่นะที่ฟังนะที่เขาอุตส่าห์เข้ามาฟังนะ ไป กดกดตะกร้าให้กูด้วย เก้าพันคนเนี่ยขอสักแค่ออเดอร์หนึ่งมันจะตายกันเลยหรือไงอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ไลฟ์ขายกาแฟอยู่คนดูเก้าร้อยอ่ะพอคุยกับผู้ชายคนดูเก้าพัน กดหน่อยมีปลายทางด้วยไป ขอหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยขอแล้วไป อ่ะเดี๋ยวจะพูดเรื่องผู้ชายต่อ <laughs> เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังไป ขอแค่ออเดอร์เดียวออเดอร์เดียวไปช่วยกดหน่อยโปรสามกล่องถูกมากเลยเหลือแค่เก้าศูนย์ศูนย์เอง ช่วยหน่อย กดกดหน่อยกดหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีปลายทางด้วยนะพี่มีบริการปลายทางด้วยเก็บเงินปลายทางค่ะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมและว่าไม่มีไขมันทรานนะคะ ใช้ไฟเบอร์เอ่อไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวช่วยหนูหน่อยอุตส่าห์ไหนๆก็อุตส่าห์เข้ามาดูแล้ว นะคะ หกพันเจ็ดพัน ปลายทางนะคะ มีปลายทางให้ด้วย ขอแค่ออเดอร์เดียว เป็นโปรที่ถูกกว่าโปรปีใหม่อีกนะ โปรปีใหม่ขาย เก้าเก้าเก้า แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ เก้าศูนย์ศูนย์ โปรสามกล่อง ตกซองละ ยี่สิบ บาทเอง เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหวานใช้ชูการ์โรสนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำตาล ใช้ชูการ์โรส กาแฟดูแลสามด้านค่ะ กาแฟดูแลสามด้านนะคะ นี่มีสามสูตรอยู่ในกล่องเดียว ได้แปดร้อยเก้าสิบ ขอบคุณค่ะ อันนี้มีคอลลาเจนไดเปปไทด์ แอลกลูตาไทโอนนะคะ อันนี้มีโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็เบต้ากลูแคน อันนี้